นางไปเฮ็ดหยังพี่น้องพู้ฝนสิตกห่ำแล้ว
โอ้ยนั่นนั่นแหละฝนจึงตก
พู้อืมตกหนองทำไมเนาะ
สิโดดน้ำบ่กะลีค่ะคือกะลีนี่
ติ๊กติ๊กพอถึงปิดอันตี้ว่าเขายังถึงปิดเลยคำวันนี้นะ
มึงสูบยานะกันมึงก็ติดแล้ว
อ่ะ
มึงลองเบิ้ง
กระดาษชั้นถ่ายชื่อที่อยู่ยังติด
เออ โอ้ยขนาดด่านะ
โดนแจ้งเตือนไหลเอง มันลบมันลบคลิปเองเลย
เออ อันนี้มึงตั้งใจสูบ
เพิ่น
อันนี้มึงตั้งใจสูบโซ่นั่น เอามึงเอา เอามึงเอางั้นมึงก็สิโดนน้ำเลยมึงเอา
เอ
เสียมันสูบมึงสิโดนน้ำเลยนะ
อย่างเลาะมาแต่พูนผู้ผู้เดียวเพิ่น
โดดเลยโดดเลย
เลิกได้มึงนั่นมึงนั่น
โดดเลย สามารถเต้นความน้องได้ปะ
ฝนสิตกแล้ว สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋ายังอยู่บ้านเจพล่าอยู่
เต้นความน้องได้ปะ อันมึงเต้น
พ่อนะ
เต้นความน้องได้เลย
พอส่งเรือในซอง
โอ้ยตกให้นะแม่เนาะเย็นเย็นเดินเพิ่นก็กว้างกว้างแม่นเบิดผู้
เคยเห็นแต่ยังล็อกเออยัง
ขาวขาวๆแม่นเบิด
เหยียบน้ำทะเลจืดนี่อีอัมมาลาไต้ลังน้ำจืดบาทนี่ซูมาเบิ่ง เอา
ไต่ขนอง
เอามากูเชื่อมึงเฮ้ยกูเชื่อมึง
เจ้าเสีย
เอามาลากูเชื่อ
เตรียมตัว
เชื่อมึงโอ๊ยปลดเกิบกูก่อนปลดเกิบกูก่อน คันมึงเหยียบอะไรก็ย้อนเกิบกูปลด
เออ
เร็วๆกูเชื่อว่ามึงแล่นมา
ฟาด
โอ้ยเย็น
ได้
ลมนะ
สบาย
มึงบ่บันใจเป็นหยัง
โดดลงไปมองได้สวานบ่ย่านนั่น
บ่แม่นกูยานมันเป็นน้ำเกิบบ่ได้ถอดเกิบกูไว้ก่อน มันสิแช่อยู่นอก
หรือว่าปีกายนี่ก็ป้านั้นรุ่นนี้กันนะ
นางสิเปิดของขวัญแล้วพี่น้อง
เพื่อนนะก็
เออเออ
โอ้ยสี
วันที่รอคอยมามึงหนึ่งปี
มากับฝน
โอ้ ยแม่ก็ความซุ่มซ่ามจ้ะค่ะ
ครับก็เราต้องอ่านขอความก่อนเด้อนี่คำอวยพร Happy Birthday พอลล่าขอให้เจ้าอวยพรให้สุขภาพแข็งแรงจากแม่ขาวนะคะ คิดถึงเสมอและก็หักเสมอ
ของขวัญจากแม่เพิ่นพี่น้อง
หวังว่าคงจะได้มาหาเยี่ยมพวกลูกๆเด้
มาเนาะแม่
อ
มาเนาะบัดต้นไม้ใหญ่ไปเลยปลูกต้นไม้หลายๆไปเลย
โอเคค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมักต้นไม้
อ่ามามาลุ้นพร้อมๆกัน
แม่จะกินหยังสิเตรียมไว้ให้ตอนนี้ฤดูฝนเฮ็ดปวกออกเฮ็ดละโงกก็สิออกแม่
ป้า พุ่น
โอเคค่ะ
มีสองชิ้นเด้นี่สองตอนสองชิ้นสองตอน
บ่แตกต่างจากของฉันแน่นอน
อ้าวครั้งอืมบอกแตกแต่ว่าบอก
เออ
เอามาลุ้นนะแม่
แตกต่างอาจจะแตกต่าง
อ
นี
มาลุ้
ืมกระ
่
นนะแม่
เป๋าสีดำ
อ่ะคล้ายๆของฉัน
เอาบอ
เออแต่คนละแบรนด์โอ้ยแบรนด์เดียวกัน นี่ แต่ฉันเป็นขอบขอบทองของเธอเป็นขอบเงิน
รุ่นของ
ใบนี้ใหญ่ใบนี้งามมาจาก
เปิดนะแม่
ขวัญพี่น้อง
เปิดในกระเป๋า
จะพาเปิดได้
หนึ่งปี
สิรุ่นใบนี้เพิ่นบ่อยเปิดก็บ่เปิดเขาห้ามดอก
ของเจ้าเปิดแล้วมาละ
มาหลาย
ทำอะไร
จะต้องรอรุ่น
เพิ่นน่ะเปิดก่อนหมูยังสิมาตื่นเต้นเปิดน้ำหมูอยู่ไหน
วันนี้สิได้เปิดแล้ว
อันนี้ อันที่สองเป็นเรื่อง
แม่ใบสไลด์ใบนี่แม่
ประมาณสามร้อยกว่าพาสแท็กละสี่ร้อย
สามต่อสี่ดอกประมาณสี่ดอกเนาะใจเอ
มาแต่สิละ ไปดิบ่มีแมันปะ
อุ้ยบัตรเครดิต
มีแต่บัตรเครดิต
เงินหาเรา
ป้าคุณแม่ แม่ให้บัตรเครดิตเลยเจ้า
ทำไมต้องกรีด
เอา
อย่าบอกได้หลายกูฉันนะ
มึงจะให้
งามเนาะ
มึงจะให้กูหุบปากติ
ใบหยังอะนะเจ๊
งามไอรีนะแม่
ฮะ
ไอ้ยังกันนะ
แม่เงินใบ
ใบเอาควันมัน
ใบ
เป็นเงินแบบว่า
สิบ
เงินหยังอะนะ
กระดาษเนาะแบบว่า
แคนาดา
ชิป
แข็งอ่ะ
พลาสติกพลาสติกเออเออ
พลาสติก
แคนาดา
ขาดยากนะสิบอกแล้วก็ได้
เขาเอิ้นชิปหยังชิปเหรียญบ่
ไฮดับอยู่
นับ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 ลุ้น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 ่
นับ หนึ งสอง
สองสาม
สาม สี่ห้า
สี่
อ่าซ้ำกะอืม
ห้า อ้า
โอ้
ว
หักซ้ำกะอืม
แสดงว่าคุณแม่หักอำมาลาแล้วก็พ่อลาซ้ำกันตัวนี้
พี่น้อง ชะลอยว่าอำมาลาน่ะดีใจกว่าเจพลาอีก
นางย่านอัน หักพ่อล่าหลายกลัวว่าซ่าน
แสดงว่ามึงรุ่นเรื่องนี้
บริรุ่นยังไง
เพราะว่าอันเพราะว่าอัน
เจ๊ แล้วดีใจกว่าเจ้าอีกได้น่ะ
เพราะว่าอันแม่แล้วให้ของขวัญมาก้อนแรกก็ยังให้ซ้ำกัน
แมน
ฉันคิดแล้วว่าเธอน่ะถ้าได้ลื่นก็ไม่ได้ลื่นฉันก็ยังมากกันซิบซิบเท่านั้นแหละ
บ้า
ทำไข่เป็ดไข่ไก่
สิบบาท
ซ้ำ
แสดงว่า
มันจะมีทีของโทรศัพท์หาร้อย
อำมาลาย่านเจพลาได้เลย
ซ้ำกัน
เอาไปเอามาสิมาเทียงกันอันหักหักหักขอนเพียงเบียร์
พอดีเลย
เงินน่ะงามงามเนาะ
สวย
เออมันเขาขอรูปพาสปอร์ต
เออสีงามเนาะ
ว่าจะ
อ๋อ
สีกะฮากเจี๊ยบกะฮาก
โดยขอบใจ แม่กะฮู้นั่นแหละคันแม่บ่ฮักแม่บ่ให้ดอกเนาะ
แมน
แม่จิว่าเราก็เว่าเด้อเฮาบ่มีเงินใส่เฮาไปแลกแล้วแต่ก็เหลืออยู่ร้อยหนึ่ง
นายก็เติมกระเป๋า
มันบ่มีเงินใส่ปากก็เลยเอาไปแลก
เพราะว่านอนเผาจะทำมึงกินหยังอยู่ติ
โดย
มันจำเป็นนะเนาะ
แมนเนาะ
โดยเนาะ
บ่แมนว่าให้แล้วสิบ่ให้ใช้มันก็แล้วแต่สิทธิบ่ได้ว่าเฮาให้เป็นของขวัญไปแล้วเนาะแม่
แต่ว่าก็เก็บเป็นไว้กับกระเป๋าอยู่ยังอยู่นะคะ
อยากนั่งท่าไป
ฮะ
การรุ่นของควรอำอำมาลาดีใจกว่าเจพลาอีกพี่น้อง
อันนี้รุ่นแบบง่ายๆค่ะ เพราะว่าออกมากลาง
เออ
เนี่ยก็
สายฝนเลยเพราะว่าไฟดับ
พร้อมชายฝนเนาะ
เรื่องของเรื่องคือไฟดับนั่นเอง
โอ้
เราเอ๋ยมันนี่ก็ได้
ฝนตกทุกปี
ใส่แจกของขวัญ
เออ
มักกระเป๋ากระเป๋าก็งามงามนะคะให้เว้ากะว่าฮักคิดฮอด
ของเจของขวัญข่าวดี
อยากคิดหน้าแม่ไวๆบ่
แม่นฮักที่สุดในโลกฮักที่สุดในโลกเลย
คือว่ากับผู้บ่าวกับผู้สาว
โดย
หรือคือผู้สาวกับผู้บ่าว
เว่าจริงหรือเว่าออกมาจากปากซื่อๆ
โดย
อีนั่นก็ติดตอด
อีใด
เว่าจากใจหรือเว่า
อีนั่นพอ
บ่ยอมออกเลยน่ะ
จากปาก
อ้าวคันบ่ฮักมาสิเว้าอืมเขาบอกฮักกันอยู่ตลอดเนาะแม่
นะ
ไม่ใช่อีนั่นทางหลังน่ะมันเฮ็ดคือปี
บ่ยอมออกห่างเลยเนาะ
ถอยห่างอีกนิด อีกนิดนั่นแหละห่างอีกนิดนิดนั่นแห
นั่นแหละหากอีก เออเจ๊เจี๊ยบประมาณแต่เจ๊สีนี่ คนงาม
โดยอันเจ๊เจี๊ยบนั่นเพิ่นเฝ้าแม่
ยากหลายยาก ไปใส่ก็ยากนาง
แม่น่ะเดียวนี้น่ะเป็นเด็กน้อยแหละแม่เอ้ย
หลงวะ
อืมหลงหลงลืมลืมเป็นอัลไซเมอร์
กินข้าวมามากเพราะว่าบริกิน
ถ้าเป็นอัลไซเมอร์บ่จ๊ะ
เขาไปยกเขามาให้กินเมื่อกี้นี่เพราะว่าบ่ได้กินอีกแล
ผู้เฒ่า
อืม้
วสุเขาบ่ให้กูกินข้าวกินน้ำเพราะ
โรคผู้เฒ่า
อ้าวไอ้แม่
ว่า
แม่แม่แต่งก็เป็นคือกัน
โดย ได้ก็ขอบคุณแม่ค้าหลาย ๆ เด้
หลงคือกัน
อ
ตอนนี้แคนาดายังเป็นตอนเช้าพี่น้องแม่เพิ่นโทรมาแล้วก็เลยเปิดกล่องของขวัญกันเนาะง่ายๆ
ขอบใจ
นางหนาใสได้แบะนางนางนางงามนางหนาใสเดี๋ยวนี้นะ
บริเสื้อ
คันอยากงามแล้วกู
ห้อยตีนเป๊ะตีนไดโนเสาร์ก็เต็มอยู่
โอ้ยอะไรบ้างได้เกี่ยวกับตีนเป็ดนั่นเออเดี๋ยวกูก็ไปเอาออก
เสียงกันแล้ว
ไงมึงอย่าไปอีสามึงอย่า
เรามือกูไปสิไปออกก่อนกัน
เดี๋ยวกับมึงแล้วบอของมึงหลาย มึงตีนกบกระจอกเทศ มาอีสาอีสาบางเบียโอ้ย
ไม่ต้องพิธีรีตองพี่น้องส่ำนี้แหละเนาะ
แมน แมนเนาะ คลิปเจสซี่ก็ตลกแล้วก็ม่วน
โอ้คิดจะสีบริตลกเด้องาม
งามมากยามมากก็มากเกินคน
ป๊าด
นางงามท้องตลาดค่ะ
เนาะในคลิปก็งามตัวจริงมันเนี่ยก็หนาใสเปิ้นเวินอยู่โอ้
กูยิ้มแห้งบ่ได้สู
ง่ายๆพี่น้องเปิดของขวัญของนางอะ
กามันจะเหยียบ
บ่ทอง
มันมาเหยียบในหนากูนี่นะ
เฮ้ย จักหน่อยก็กลับเนาะถึงเวลาจะเกลือหมูแล้ว
พากันกินปลาเผา กินเมี่ยงปลาเผา แล้วก็แกงเห็ด
ไอ้น้อย
แกงเห็ดตับเต่า
อยู่บ้านเลี้ยงอยู่ในนาเด้
โอเคค่ะบัดนี้ก็เวลาคลิปก็ได้ไหม
บรรยากาศงาน Happy Birthday พาล่าเด้อ
จ้าขอบคุณทุกคนทุกคนเด้อที่ Happy Birthday อันนี้ก็คือแม่ลูกแหละหนาคือกันปะ
บอกคุณแม่นี่นาเต็ม
เดี๋ยวให้เบิ่งอัน
หนาเต็มแต่ลูกหนาแหง
แม่พละเจพละนี่พี่น้อง
ลูกเลยแม่น่ะหนาเต็มแบบว่าเต็มตรูอยู่
นี่
เป็นตะแพง
ลูกคือหัวหยอง
แม่เพิ่นโทรมาแล้วก็เปิดของขวัญกันเนาะ
อาลูกก็ นั่งตากลมอยู่เด้ไฟดับ
อยู่หลังบ้านเพิ่นไฟก็ดับ
เจ้าของวันเกิดคือโบสู้ นางตากลม
อืม
บอฉันบ่อยากแต่ง
เย็น
คือโบเหตุเพศแน่
ฉันเมื่อย บ่บ่อยากแต่ง
อย่างคนมากย่านได้ผัว
ครึ้มฝนนี่
แต่
เดินเพิ่นก็กว้างกว้างปลูกมันบ่แล้ว
แต่งไปไป
เพิ่นไถบ่แล้วเนาะ
ค่ะ
น้องเพิ่นก็ยังบ่ได้ปล่อยปลาดอกพี่น้อง
ตั้งแต่มากเลยค่ะ ในรอบ
อืม
ตั้งแต่วันเกิดนะสีเนาะก็เดี๋ยวมาบอกกันนะคะโอเคค่ะคลิปหน้า
บ่ค่อยได้พบปะสังสรรค์กันได้ช่วงนี้
โอ้ยปวดสิปอด
อยู่ไผอยู่มันเพื่อสิได้พ้อกันพี่น้องเอ้ย
มันไกลทางเราดีทางคือยังนี่
แต่กูขี่มามือนี่กูก็จนขึ้นนานหอดแท้
โดยไป
ขึ้นนานหอดแท้
จนเหงาแดดเนาะ
ยังเขาหามาหามึงเขาว่ามันไก่
เอากระไก่แล้ววะ
มันเป็นยังปุ๊บไปแต่สันทางเที่ยว
มึงมึงไป สี่ล้อกูมามาสองล้อ
รวยขี้พุ่นในคุ้มคอโอ
โอ้โหมึงเบิกในหัวอย่ามาลาเป็นเธอเป็นเธอเป็นเธอบอกมา
้
บ่ว่าผมก็บ่ได้หวี
นี่ก็เอาบ่อยู่เนาะมันมาฟัน
โอ้ยไปเผาบักโม่ให้มันสุกก่อนลูก ไปขั้นให้มันสุกไหมฟังกินนะ
แต่โต บางคนก็ได้ได้สิบสี่ตัวก็ตายก็เหลือสิบบางคนก็ได้สิบก็ตายไปสองสาม้
สิอวยเมือบ้านแล ว
ก็เทาะแล้ว ความคิดเราเลย
เมื่อแล้วเธอต้องขี่รถตำหลังฉันนะ
ไปซีกันสิเมื่อ
อืม
บ่ได้อยู่ค่ำ
พอกลับแล้วก็แยกย้ายค่ะอำมาลาก็ไล่ลึดขึ้นรถสาวหลอยค่ะ
เอาของขวัญแล้วแล้วก็
เพิ่นสิเมือพร้อมบ่
กลับบ้านจ้า
นางสีก็เจ็ดเวนเจ็ดเวน
แต่ว่าสิเพื่อนหัวปอดไปเด้อ
อ๋อ มึงบ่เมื่อบ่
เขาสินอนบ่
แล้วสินอนอยู่ในห้อง
มึงสินอนให้พระรามมาส่งเหรอ
เพิ่นสินอนนำเสี่ยวเพิ่นจักคืนเพิ่นว่า
ฉันน่ะไม่ได้นอนหรอกค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เมื่องานแจกอีกนะคะ
แจกไป
แจกยังมีแจก
งาน
น้องอยู่บ้านหนองบัวหันตอนตายนะไม่ได้ไป
อยู่บ่ อืม
ไปบ่ได้
อืม
ตอนแจกนี่ก็เข้าไปได้โยคล้ำในปากนี่ละ
บ่ได้มีพิธีรีตองหยังดอกพี่น้อง
บอกง่ายๆค่ะ วันเกิดของนาง
แกะกล่องกะ
มาแล้วก็โยก
ปลาเผา
มีแต่คนกันเองแล้วก็
ผ้าเข่าวมากินข้าวเที่ยงแล้วก็ ไล่มือ
ส่ำนี้แหละเนาะ
บ่ไล่มือก็เมื่อเอง
มีแต่หมู่คู่มา
อะไรบ้างวะ
แล้วก็สิมาแบ่งของขวัญกันก่อนสิกลับนะคะ
เอามาจักใบจักใดบ่ดูค่าน้ำมันรถเมื่อนี่ฮะ
คือว่า ไปเฮากะมาไป
อวยเนาะ
กระเป๋าราคาแพงเอาไปขายบ่ได้ เงินบ่มีใส่
ของน้องเขาบอกว่าอันนั้นเขาไปชนมันก็แบนมันเบิร์นเนี่ย
อืม
อืม
หนักเอา
เราก็คันว่าได้ของแพงก็
มันก็แล้วแต่
ฝนก็
จักสิไปขาย
ก็ปล่อยออก
ยิบๆมาแล้วก็ไปแล้ว
อยู่ไส
ยิบยิบย่อยน้อย
เราอยากปล่อย
ไล่
นึง
คือพวกที่เขาเล่นแบรนด์แบบ
ไปบ่ละ
พอดีทางซุ่มสิบ่
แพงพวกไอ้
แถวบ้านดงนี่ตรงประจับ
ลุยพวกหยังเขาก็ปล่อยออกได้
บ่ตกหรอก
บ่ตกเขาว่ะ
เวลามันงานขึ้นเขาก็ปล่อยก็ได้กำไร
มันเสื่อมอยู่นะ
เห็นบอกเขาเล่นอะไรเขาเล่นคอที่เขาซื้ออะไรเขาเล่นนั่นนะ
เฮาสิเมือทางใด
ของแท้เขามา
เฮ้ยทางนี้ละ ทางนี้ละจักแนวใด
ทั้งพี่เลยมันไก่
ป่า
แล่แล้ว
ใกล้บ่
มาทางนี้
ทางก็ดีพ่อม
มาทางป่าเหรอ
อืม
มาทางห้วยขะยองพู้น
แล้วหัวกะยองก็เขาเจ้าเฮ็ด
แห่งกับฝุ่น
ไกล
ครัวใหม่
หลายตั้งนี้ออกว่าบันดอกไป
ฉันจื้อไปเด้อฉันสิบ่มาจากเขื่อน
ไกล
จะไปชื่ออะมันน่ะว่าใกล้
ไกล
โอ้มึงอะไรแล้วเราทำเป็นหลงนะเพราะว่า
กูก็ถามอยู่มึงก็บ่อื้อบ่ฮือเฮ้ย
อันนี้ก็บ่เป็นตา
อย่าว่านั่งรถจักรก็หลับมานะ
รับมาฮอดนี่แห้งละมาฮอดนี่พันรับเอาเชื่อ
แม่นเจ้เรา
เอาอ่อน
มาทางนี้น่ะสิใกล้กว่า
เออใกล้แต่เก้าขี่มาทางบ้าน
ขี่รถจักรเองก็ไว
มาแต่บ้าน
นั่น
เออ
มึงยังไกลแล้วบ้านมึงยิงตรงเลยออกมาใส่บ้านนวาแล้วก็โพนี่แล้วก็ฮอดเป็นดงเลยอันนั้นเพื่อพอสิย้อนซ้อนไปพุ่น
อืม ตก ลงลงไปได้เหรอ
หึ
ยินเพิ่นขนมบ่ได้ ไม่มีหรอก
หินขาดจะสิไปสั่งไผวะ
มันนั่นพูดแล้ว
อยากเฮ็ดคอกหมู
มัน
ถ้าบ่ไปส่งส่องบันคึมบ่
แต่ก็บัดรถใหญ่เนาะพวกแถว
อยากเขาบ่ส่งรถใหญ่
รถใหญ่นะพวก
บันคึมกับบันนาวามันก็สิไก่กันปานใด
ข้อยอยากเขาบ่ส่งครึ่งหนึ่ง
เหรอก็เอาไป
เราเราถ่า
บ้านนี่
ล้นแล้ว
เราอะถ่าจักมื้อแล้ว
บ่รู้
อ้าว
หินมันขาด
สุดท้ายดูดเบิดแล้ว
บ่มีกำหนด
ของอะ
ไปลำบากนี่ครับผม
ไปอวยเมื่อบัดนี้
กินเบิดคอ
กระดามันส่งมันไก่
พี่น้องจ้าเดี๋ยวหมอนี่สิขอเก็บภาพบรรยากาศโดยเพียงเท่านี้เนาะ
ไปหาซื้อ
นางก็เปิดแล้วพี่น้องกล่องของขวัญกันเนาะ
อุตส่าห์มาถาเปิดของขวัญกับ
บ่ได้
<laughs> ไปกราบเผาไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ไปดี
เจอขอบคุณ
Happy Birthday จ้า
กลับแล้วพี่น้องบัดนี้
สวยวันสวยคืน พูด <laughs> คนละปอน